ครับ อันนี้คลิปนี้ก็คือไหนๆก็มีไอตัวเว็บให้แฮกเล่นแล้วนะฮะ ขอลองหน่อยฮะไอบีเว็บเนี่ยฮะเว็บนี้ <coughs> นะฮะ ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ <coughs> วันนี้เนี่ยผมจะเอาแบบ Gain Root มาก่อนแล้วกัน ให้เห็นโฟลเดอร์เห็นอะไรหมดนะฮะ วันแรกนะฮะ ว่าผมจะใช้เวลานานแค่ไหนนะฮะ เรื่องของการจับเวลานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองจับเวลานะฮะ หาเว็บจับเวลาแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ อันนี้เว็บจับเวลานะฮะ นี่ผมเอามาละหนึ่งนะฮะหนึ่งอันครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันสินะฮะ ว่าผมจะใช้เวลาที่เท่าไหร่นะฮะ โอเค เรามาเริ่มนะฮะ โอเค อันนี้ IP เนี่ย เป็น IP ของตัว Web Server นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ถ้าจริงๆนะเราก็ต้องปิงไปที่ชื่อเว็บนะฮะ เป็นแมปนะครับ อ๋อ รู้สึกมันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ลุ้นนะฮะ 10:05 ตอนนี้ สี่ทุ่มห้าสิบสอง นะฮะ รอนะฮะ อันนี้รอฮะ รอ แต่อันนี้มันเป็นรอข้อฮะ มันก็เลยแบบ มันเร็วๆอะฮะ แต่ถ้าทำจริงๆก็คงไม่เร็วขนาดนี้หรอก มันเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วมันคงช้าละ 53 โอเค มาละ ดูว่ามี service อะไรบ้างฮะ อ๋อ มี port service มี Pro FTP มี SSH นะฮะ Prefix นะครับ โอเค มี Samba ไหม Samba โอเค มี Samba ให้เรียบร้อย โอเค มา เรามาต่อไปนะครับ เปิดแท็บใหม่เข้ามาปุ๊บ MSF console นะฮะ โอเค 54เริ่ม50 51อ่ะ51 52 53 54 4นาทีละ ที่มันช้านี่มันช้าหลอก <laughs> หรือว่าคุณจะทำเวลาได้นานเร็วแค่ไหนนะฮะ ในการ แฮกเว็บหนึ่งเว็บนะฮะ ดึงผมจะดึงมาทั้ง database ทั้งทุกอย่างเงี้ยก็ดึงได้นะฮะ ถ้าเราแกนเข้าไปได้แล้วอะ <coughs> จะเห็นถึงรูทเลยฮะ <laughs> งานนี้ นะฮะแกนเอสเซเข้าไป มาแล้วครับ US use เนี่ย set host ใส่เลยครับ host ใส่เป็น IP ของตัวของเซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์ Web Server ครับ ครับ แล้วก็ exploit เลยครับ exploit ตึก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 ว่า input เข้าไปได้ไหม ผมก็ start นะฮะ start resolve นะครับ ไป command execute เข้าไปแล้วครับ socket A นะครับไปปุ๊บ ครับ A ฮะ input เข้าไปแล้วฮะ command shield เข้าไปแล้ว season open เรียบร้อยครับ ครับ เรียบร้อยครับ โอเค ดู who am I นะฮะ หุ้ยไม่ใคร root โอเค if config if config โอเคครับ อันนี้ครับ112นะครับ นี่ฮะ112เห็นไหมฮะ นี่ฮะ112ครับ IP 112โอเค เราลองมาดูนี่หน่อย cat มาว่าจริงๆอ่ะข้างในอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผมแฮกไม่ได้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะ cat etc shadow ขึ้นมานะฮะ โอ้งไปปึ๊บ นี่ฮะ FTP เห็นถึง FTP ครับปึ๊บ SMTP นะครับ อันนี้ผมจะทำแล้วก็ได้แล้วฮะเข้า Postfix ผมก็เห็นแล้วฮะ Database เห็นฮะ นี่ฮะ ตัวของตัวเว็บฮะ B ครับ DHCP log ครับ ตาเมลนะฮะ โอเค เห็นนะฮะ โอเค อันนี้ได้ครับ โอเค ถ้าจับเวลาตั้งแต่52 52 53 54 55 56 57 58 7 นาทีในการแฮกเว็บนะครับ ดูดิ ลืม 7 นาทีนะฮะ ในการแฮกเว็บหนึ่งเว็บ โอเค ชื่อ Unix โอเค เรียบร้อย <laughs> ในการ7 นาทีในการแฮกเว็บหนึ่งเว็บ แต่อันนี้มันอาจจะง่ายไปนะ เพราะว่า อันนี้อาจจะง่ายไป เดี๋ยวเพลงหายไปไหนฮะอ่าฮะ มันอาจจะง่ายไปเพราะมันเป็นเว็บแบบไว้ทำ pentest อ่ะ มันจะทำอะไรมันก็ทำได้อะ7แค่ไม่ถึงชั่วโมงผมก็แก้ได้หมดละอ่าฮะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นกับไอ้นี่อีกฮะ BWeb นี่อีก เราจะเลือก <coughs> แฮกกันเลยดี <laughs> ไอ frame injection ไหมหรือว่าไงฮะ แล้วแต่หรือว่า depo captcha ไหม token captcha คุกกี้นะฮะ มีให้เล่นเยอะฮะ ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ